ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ธนกรนะครับอัดสวรวมกลุ่มต่อรองเลือกประธานสวก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้คุณธนกรออกมาอัดสวว่ารวมกลุ่มต่อรองเลือกเลือกนะครับประธานสวเนี่ยนะครับไม่ถูกต้องหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าคำถามนะครับผมอยากจะถามคุณธนกรนะครับว่าสวชุดที่แล้วนะครับสองร้อยห้าสิบคนหนักฝ่านี้หรือเปล่าทำหนักฝ่านี้หรือเปล่ารวมกลุ่มกันทั้งหมดทั้งสองร้อยห้าสิบคนคุณธนกรปากอมอะไรอยู่หรือปากโดนอะไรอุดอยู่ไม่ออกมาพูดไม่ออกมาชี้แจงไม่ออกมาตั้งคำถามไม่ออกมาอัดสวกลุ่มเหล่านั้นว่าทำอะไรบ้างล่ะครับถามหน่อยนะครับคุณธนกร ผมว่าสวสองร้อยห้าสิบคนที่ผ่านมาทำหนักฝ่านี้ทำมากฝ่านี้แม้กระทั่งการเลือกนายกรัฐมนตรีเสียด้วยซ้ำคุณธนกรทำไมไม่พูดครับหรือคุณธนกรไม่มีปากที่จะพูดในตอนนั้นเพิ่งจะมีปากออกมาแพร่มในตอนนี้หรือเปล่าครับถามหน่อยนะครับเพราะจริงๆแล้วถ้าวันนี้คุณธนกรจะนะครับเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์สวคุณธนกรสมควรจะวิพากษ์สวสองร้อยห้าสิบคนที่ผ่านมาในการกระทำมากกว่าหรือเปล่าผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็ขอวิพากษ์วิจารณ์คุณธนกรเหมือนกันว่านะครับ เมื่อคราวที่แล้วสองร้อยห้าสิบสวที่ทำไว้ทำไมไม่ออกมาพูดบ้างครับ สิบสามกรกฎาคมสองห้าเจ็ดนายธนกรวังบุญคงชนะอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสสแบบบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้านะพรรค รวมไทยสร้างชาติกล่าวว่านะครับหลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศรับรองสมาชิกวุฒิสภาและเปิดรายงานครบสองร้อยคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขั้นตอนต่อไปเป็นการเปิดประชุมและเลือกประธานและรองประธานวุฒิสภาซึ่งทราบกันว่าขณะนี้มีรายชื่อนะครับแคนดิเดตประธานสภาและรองประธานสภาออกมาหลายคน ตนมองว่าบุคคลที่มีความเหมาะสมจะเป็นประธานวุฒิสภานั้นควรเป็นผู้ที่มีความเข้าใจและแม่นเรื่องของข้อกฎหมายระเบียบข้อบังคับและวาระต่างๆและเห็นว่าควรเป็นผู้ที่มีความสามารถในการควบคุมองค์ประชุมและบรรยากาศในการประชุมในก็ให้เกิดความราบรื่นเรียบร้อยผมก็ต้องบอกก่อนว่าว่าวันนี้ถ้าคุณธนกรเนี่ยเป็นประชาชนธรรมดาและออกมาวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้โอเคครับแต่วันนี้คุณธนกรเป็นสส ยุ่งอะไรกับสภาสูงยุ่งอะไรกับสวครับคุณทำสภาสสให้ดีก่อนเถอะครับนายธนกรกล่าวด้วยว่าตนขอฝากถึงผู้ที่เป็นประธานและรองประธานวุฒิสภารวมทั้งสวทุกท่านทำงานยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนมาก่อนการเป็นตัวแทนของกลุ่มสาขาอาชีพที่ได้รับคัดเลือกมาเนื่องจากสวจะต้องพิจารณาออกกฎหมายสำคัญเพื่อประชาชนทุกคน ไม่ใช่เฉพาะกลุ่ม นอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวเรื่องของการรวมตัวกลุ่มสวเพื่อต่อรองในการโหวตเลือกประธานสภาและรองประธานวุฒิสภานั้นตนมองว่าไม่ควรเกิดขึ้นกับสภาสูงที่ควรมีความเป็นอิสระนะครับปราศจากการต่อรองผลประโยชน์เพื่อแลกกับการได้มาซึ่งตำแหน่งเพื่อการทำหน้าที่อย่างสง่างามเป็นที่ยอมรับของประชาชนและสังคมคำคำนี้คุณไม่สมควรจะพูดเพราะอะไรครับเพราะสภาสสทำยิ่งกว่านี้อีกครับต่อรองเรื่องผลประโยชน์ เพื่อจะให้ได้เป็นรัฐบาลกันใช่หรือไม่ นะทำตัวเองให้ดีก่อนครับแล้วค่อยไปติติงคนอื่นอย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณธนกรเป็นประชาชนผมไม่ว่าเลยแต่วันนี้คุณธนกรเป็นสส ลืมตัวหรือเปล่าครับข่าวว่ามีการรวมกลุ่มสวเพื่อต่อรองเลือกประธานวุฒิสภาซึ่งเรื่องนี้ไม่ควรเกิดขึ้นเพราะสภาสูงควรมีความเป็นอิสระไม่ขึ้นอยู่กับกลุ่มหรือพวกใดหากกล่าวให้มีการใช้ผลประโยชน์มาแลกตำแหน่งตั้งแต่ขั้นตอนแรกอาจเป็นการเปิดช่องให้กลุ่มทางการเมืองจากสภาร่างเข้ามาแทรกแซงสภาสูงได้ซึ่งเป็นข้อห่วงใยนะครับที่ไม่ควรเกิดขึ้นตนอยากเห็นสวสีขาวอิสระยึดหลักการทำงานเพื่อประชาชนเป็นที่ตั้งนายธนกรกล่าวผมในฐานะประชาชนก็อยากเห็นคุณธนกรเนี่ยทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติกับประชาชนบ้างทำงานให้คุ้มค่าเงินเดือนบ้างฝากเอาไว้นะครับคุณธนกรมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ